สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทาง YouTube และผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เกษตรอินดี้ก็จะพามาอัปเดตทุเรียนหลังจากปลูกได้ 11 เดือน แล้วก็เปลี่ยนจากปุ๋ยอินทรีย์เคมีมาเป็นปุ๋ยเคมี สูตร 15-0-0 ครบ 50 วัน จะเป็นยังไงครับ ก็มารับชมในคลิปเลยนะครับ หลังจากใส่ปุ๋ยเคมีสูตร 15-0-0 ครบ 50 วัน การเจริญเติบโตก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ แต่ก่อนเนี่ยใบไม่ค่อยเยอะนะครับ พอเปลี่ยนเป็นปุ๋ยเคมีก็ใบเยอะขึ้น การสังเคราะห์แสงของต้นทุเรียนก็จะดี การเจริญเติบโตก็จะดีไปด้วยนะครับ ก็จะมีลักษณะใบเขียว ก่อนหน้านี้จะใบเหลืองๆครับ ตอนใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีเนี่ยใบเหลือง นี่ครับ ใส่ปุ๋ยให้ถูกตามอายุของทุเรียนนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์นะครับ สามารถคลิกเข้าไปดูได้ว่าใส่ปุ๋ยยังไง เริ่มใส่ตอนไหน อายุเท่าไหร่ใส่ปุ๋ยอะไรประมาณนี้ครับ สามารถเข้าไปคลิกดูได้เลยนะครับ หลังจากที่เปลี่ยนจากอินทรีย์เคมีมาเป็นปุ๋ยเคมีก็ไม่มีผลข้างเคียงอะไรนะครับ ต่อไปผมก็จะเพิ่มปุ๋ยฉีดพ่นทางใบเข้าไปอีกครับ เพื่อเพิ่มการเจริญเติบโตของทุเรียนให้ดีกว่าเดิมนะครับ ปุ๋ยทางดินอย่างเดียวไม่พอต้องเพิ่มปุ๋ยทางใบด้วยนะครับสำหรับการปลูกทุเรียน ก็คลิปหน้าครับ มาตามดูกันว่า ใส่ทั้งปุ๋ยเคมีแล้วก็ปุ๋ยฉีดพ่นทางใบเข้าไปเนี่ย จะทำให้ทุเรียนเจริญเติบโตหรือว่ามีผลข้างเคียงหรือพูดตรงๆว่าจะตายหรือเปล่านะครับ ก่อนจบคลิปก็ฝากผู้ชมทาง YouTube ครับ กดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ